ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง สวัสดีครับทุกๆท่าน ป้างคอมสารคดี ขอนำเสนอภาพจากโดรนที่ถ่ายเก็บรวบรวมไว้ ซึ่งก็ผ่านมาหลายปีแล้วครับ นำมาบอกเล่าผ่านเรื่องราวของภาพและคำบรรยายประกอบกับเสียงเพลงเพราะๆให้ท่านได้รับชมรับฟังกันครับ เป็นการผ่อนคลาย ไม่เน้นสาระมากมายอะไรนะครับ นี่ก็เป็นภาพควายที่หาเล็มกินหญ้าอยู่ข้างหนองสิอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษควายสองตัวนั้นมันเปื้อนโคลนตมสีขาว บางทีโคลนตมก็อาจกันมดแมลงได้ดีเช่นกันที่สะพานข้ามคลองแห่งหนึ่งของอำเภอขุขันธ์ รถรากำลังสัญจรผ่านไปมา กับภาพมุมสูง แม่น้ำมูลที่ไหลลงมาจากเขื่อนราศีสไลยมีทุ่งนาอยู่สองฟากฝั่งบ้านตะเคียนราม อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง แถบแนวชายแดนไทยกัมพูชา เดินล้อมเข้ามาแล้วก็หว่านแหลงไปเขื่อนห้วยตึกชู ยามที่น้ำล้นสปินเวย์ ซึ่งส่วนมากก็จะล้นในช่วงปลายฤดูฝน มันก็ดูสวยงามไปอีกแบบนะครับท่ามกลางธรรมชาติ ป่าไม้ สายน้ำบนภูเขา สายน้ำไหลผ่านโขดหิน ตกลงมาตามแนวหินที่ลดหลั่นกันลงมา ยิ่งสูง ยิ่งสวย ยิ่งกว้าง ยิ่งอลังการ น้ำจากอ่างเก็บน้ำ ไหลตามพื้นคลองคอนกรีตลงสู่คลองธรรมชาติ หมู่บ้านโดยส่วนมากก็มักจะมีหนองน้ำหรืออ่างเก็บน้ำอยู่ใกล้ๆ จากที่เป็นอ่างเก็บน้ำตามธรรมชาติ ก็ขุดลอกให้กว้างขึ้น รถอีแต๊ก กำลังขนมันสำปะหลัง กลับจากไร่ มุ่งหน้าไปสู่ลานรับซื้อมันสำปะหลัง พื้นที่เกษตรกรรม คนนิยมออกไปอาศัยอยู่กับท้องไร่ท้องนากันมากขึ้น รถอีแต๊ก ก็ยังเป็นรถสารพัดประโยชน์ ที่ชาวนาชาวสวนนิยมใช้ ป่ายูคาลิปตัส แถบทุ่งกุลาร้องไห้ สวนยางพาราใกล้ๆแนวเขาพนมดงรัก เรือนยอดของต้นไม้ในป่า รอยต่อระหว่างป่าไม้ตามธรรมชาติกับป่าที่เป็นสวนยางพารา ที่ปลูก เรียงกันเป็นแถวเป็นแนวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ใส่ปุ๋ยบำรุงอย่างดี แต่ต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ตามธรรมชาติ ขอเพียงแค่น้ำฝน และคนไม่เข้าไปทำลายก็เพียงพอแล้ว ในป่าที่มีความหลากหลายนั้นมีสิ่งมีชีวิตหลายชนิดอาศัยอยู่ในนั้น หนองน้ำ ทุ่งนา ป่าละเมาะ หมู่บ้าน คลองน้ำตามธรรมชาติ มันมักจะคดโค้งลดเลี้ยวไปมา ทำไมมันไม่ไหลไปตรงๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โดยส่วนมากมันก็จะมุ่งหน้าลงสู่ที่ราบต่ำ เพื่อไหลลงสู่ทะเลไปในที่สุด สะพานข้ามลำน้ำ ฝายน้ำล้นที่คนสร้างขึ้น เพื่อปรับให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม และการสัญจรไปมา หมู่บ้านที่แวดล้อมไปด้วยทุ่งนาเขียวขจี ผู้คนออกไปสร้างบ้านเรือนตามหัวไร่ปลายนากันมากขึ้น ขุดบ่อเลี้ยงปลา ทำไร่นาสวนผสม ปลูกเองกินเองก็ปลอดภัยและลดค่าใช้จ่ายได้ดีพอสมควร ลมพัดใบข้าว ใบข้าวอ่อนไหวไปตามแรงลม เหมือนว่าลมก็พัดเป็นหย่อมๆ เพราะใบข้าวก็ไม่ได้เคลื่อนไหวไปทั้งหมด ผมชอบนั่งดูใบข้าวที่โดนลมพัดลู่ไปตามแรงลม มันไม่เคยต้านแรงลม ไม่ต้านไม่เก็บ ปล่อยให้ลมพัดผ่านไปเท่านั้นเอง ชีวิตคนเราก็ไม่มีอะไรมาก กินเท่าอิ่ม ความเรียบง่ายน่าจะเป็นหนทางที่ไม่ก่อความทุกข์เข้ามาในภายหลังมากมายนัก อดีตผ่านมาแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง ปัจจุบันยังหายใจอยู่ก็ดีมากแล้ว ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย เจริญด้วยศีล สมาธิ ปัญญา เบิกบานทุกย่างก้าว มีสติทุกลมหายใจ ป้างคอมสารคดี สวัสดีครับ